สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใหม่ที่ประกาศใช้เมื่อต้นปี 2017 นะคะที่ประเทศสวีเดน แล้วคลิปนี้จะต่างจากบทแปลที่มะกรูดเคยทำเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทั่วๆไปด้วยนะคะ เหมือนกับคุยกันนะคะ มะกรูดชวนคุยว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ เสน่ห์ของประเทศสวีเดนนะคะ ที่มะกรูดอยู่มา 10 กว่าปีแล้วเนาะ มองว่าเสน่ห์ของประเทศสวีเดนก็คือ เขามีกฎหมายใหม่ๆออกมาทุกปีค่ะ ปกติเนี่ยจะออกกฎหมายปีละ2ครั้งนะคะทำให้เราได้ลุ้น แล้วก็กฎหมายเขาเนี่ยทันสมัย แล้วเขาจะใช้กฎหมายเพื่อเป็นเครื่องมือส่งเสริม ให้สังคมนะคะเดินไปในทิศทางที่รัฐต้องการ ด้วยเหตุนี้หนังสือใบขับขี่นะคะ ก็เลยต้องอัปเดตตามกฎหมายที่ออกใหม่บ่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำใบขับขี่ตอนนี้ก็รอก่อนอย่าเพิ่งซื้อหนังสือนะคะ พอจะทำจริงๆแล้วค่อยซื้อค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่หลายครั้งนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือสื่อต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะช่วยกันสรุปกฎหมายที่น่าสนใจสำหรับคนทั่วไปเป็นภาษาง่ายๆนะคะ ปี 2017 นี้มีกฎหมายใหม่อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก็มาดูนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกนะคะ อายุต่ำกว่า 16 ปี มีลูกตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปนะคะ จะได้เงินเสริมกรณีบุตรหลายคนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ เขาเรียกว่า Flerbarnstillägg แล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้คือ Försäkringskassan หรือสำนักงานประกันสังคมนะคะ ภาษาสวีเดนมะกรูดให้ไว้สำหรับคนที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมหรือ Försäkringskassan เนี่ย ถ้าเราโทรติดต่อเจ้าหน้าที่เราสามารถขอใช้ล่ามได้นะคะ จะเป็นการคุยทางโทรศัพท์เขาก็จะมีล่ามทางโทรศัพท์ให้ได้นะคะ โอเค ต่อไป สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 21 ปีนะคะ ปี 2017 เป็นต้นไปเนี่ยจะได้รับสิทธิ์บริการทันตกรรมฟรีนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาฟรีถึง 19 ปี ตอนนี้ถึง 21 ปีนะคะ นอกจากนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ยาเม็ดคุมกำเนิดฟรีทั่วประเทศนะคะ สมัยก่อนเขาก็มีให้บ้าง แต่ละเมืองเนี่ยเขามีนโยบายไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาปรับให้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าที่นี่เขาจะแบ่งการปกครองเป็นคล้ายๆกับจังหวัดหรือมณฑลก็ได้นะคะ แต่ละจังหวัดเนี่ยหรือมณฑลเขาจะรับผิดชอบเรื่องการรักษาพยาบาลของเขาเอง เขาจะมีนโยบายของเขาเองนะคะ ยกเว้นบางอย่างเนี่ย รัฐบาลกลางจะออกนโยบายมาให้ประกาศใช้ทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้คนที่อยู่คนละเขตกันเนี่ยนะคะ จะได้รับการบริการ ที่ อาจจะไม่เหมือนกัน 100% นะคะ ต่อไปก็คืออีกหัวข้อหนึ่งคือเราคงเคยได้ยินนะคะ สมัยก่อนมักจะพูดกันว่าประเทศสวีเดนเป็นประเทศฟรีเซ็กส์จริงๆคำว่าฟรีเซ็กส์ไม่ได้หมายความว่ามีเซ็กส์ได้ฟรี ตามอำเภอใจนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ เขาเป็นคน ไม่ได้ปิดบัง คือไม่ให้ไปทำไม่ใช่แบบว่าเหมือนสังคมบ้านเรานะคะ เขาจะเปิดเผยเขาจะสอนเด็กให้ความรู้เด็กตั้งแต่ ในโรงเรียนนะคะแล้วก็ในความหมายที่เป็นบวกก็คือว่าคนที่นี่เขามีความรู้เขารักษาสิทธิ์ของตัวเองผู้หญิงรู้สิทธิ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะเป็นข่าวหลังนะคะอันนี้คร่าวๆ ต่อไปครอบครัวที่มีลูกนะคะแล้วต้องการขอเงินสงเคราะห์ค่าที่อยู่อาศัยหรือที่เขาเรียกว่า Bostadsbidrag นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มเพดานรายได้ขึ้นเป็น 127,000 โครนนะคะนั่นหมายความว่าคนที่มีรายได้ถึงตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตัวนี้เต็มจำนวนนะคะเต็มพิกัดแต่ถ้ามีรายได้เพิ่มมากกว่านี้รายได้มากกว่านี้เขาก็จะลดสัดส่วนเงินช่วยเหลือลงนะคะ แล้วยอดนี้เป็นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเลี้ยงลูกโดยลำพังนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือ Försäkringskassan นะคะไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้หรือโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้แล้วขอใช้ล่ามได้นะคะ ต่อไป เมื่อกี้มะกรูดบอกไว้ว่าเขาจะใช้นโยบายทางด้านภาษีเนี่ย ในการควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม ตอนนี้มาแล้วค่ะประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากแล้วเขามีพรรคที่ชื่อว่าพรรคสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเขามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะคะแล้วปีนี้เขาก็น่าจะบรรลุเป้าหมายของเขาบางส่วนแล้วนะคะคือ เขาส่งเสริมนโยบายให้ ซ่อม ของเก่าใช้แทนการทิ้งแล้วซื้อใหม่นะคะสมัยก่อนคนสวีเดนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันค่ะคนสวีเดนเขาจะนิยม ซื้อของใหม่แล้วทิ้งของเก่าเพราะว่า ค่าซ่อมมันแพงค่ะ นะคะค่าซ่อมค่าแรงงานที่นี่แพงมากเหตุที่ค่าแรงงานแพงก็เพราะว่าภาษีมันแพงคนที่สนใจเรื่องภาษีไปค้นดูคลิปเก่าๆของมะกรูดที่ YouTube ได้นะคะ โอเคแต่ตอนนี้เขาพยายามส่งเสริมให้มีการซ่อมของเก่าใช้แทนที่จะซื้อของใหม่นะคะเขาก็เลยลดภาษีนะคะภาษีสำหรับงานบริการซ่อมของใช้เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านซึ่งคนสวีเดนจะเรียกว่า vit varu vit แปลว่าขาว varu แปลว่าสินค้าสินค้าสีขาวก็คือพวกเครื่องซักผ้าตู้เย็นอะไรของพวกนี้นะคะเมื่อก่อนมันจะสีขาวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็การซ่อมกระเป๋ารองเท้าและสิ่งอื่นๆก็ลดภาษี ลงด้วยนะคะ ที่เขาลดภาษีมีอยู่2ส่วนคือลดภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 25% เป็น 12% ทำให้ราคามันถูกลงนะคะแล้วก็ลดภาษีค่าแรงบางส่วนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สวีเดนนะคะเขาจะมีอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่แตกต่างกันคือสูงสุด 25% รองลงมาก็คือ 12% รองลงมาคือ 6% บางอย่างจะ 0% นะคะแต่ของเมืองไทยนี่คือจะ 7% นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ 7% แล้วก็ปลอดภาษีเลยก็คือแค่ 0% ของที่สวีเดนเขาจะมีหลายระดับเพื่อแบ่งเป็นสินค้าอย่างเช่นสมมุติว่าซื้ออาหารใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเมื่อก่อนตอนที่ทำงานบัญชีก็คือว่าถ้าเราไปนั่งทานอาหารที่ร้าน อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มมันจะ 25% เพราะถือว่าเป็นงานบริการ เป็นการบริการนะคะ ไปซื้อสินค้าที่ร้านมันเป็นการบริโภคสำหรับ คนหรู การบริโภคที่หรูหรานะคะ ที่ฟุ่มเฟือย เพราะฉะนั้น จะ 25% แต่ถ้า เราซื้ออาหารตามห้าง แล้วซื้อห่อกลับมากินบ้านนี่นะคะ ภาษีมันจะ ถ้าจำไม่ผิด 12% เรื่องอัตราภาษีที่แน่นอนเนี่ยมะกรูดไม่แน่ใจนะคะ รู้แต่ว่าที่เขาทำอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้เวลาที่เราไป ตามร้านอาหารใช่ไหมคะ เวลาที่เรานั่งทานที่ร้านราคามันจะแพงขึ้น ถ้าเรา ห่อกลับบ้าน หรือเขาเรียกว่า avhämtning เนี่ยนะคะ มันจะถูกกว่า เหตุผลที่ถูกกว่า มี2เหตุผลค่ะ 1 อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มมันจะถูกกว่านะคะ 2 คือเขาไม่ต้องมาเสียพื้นที่ให้เรานั่งในร้านของเขานะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเหตุผลนะคะ ต่อไป เขาลดภาษีเพื่อที่จะให้คนหันมาซ่อมแทนการซื้อใหม่นะคะ แล้วสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ จะสามารถ ได้รับการลดหย่อนภาษีสำหรับการจ้างลูกจ้างคนแรกได้นะคะ อันนี้เราต้องอ่านรายละเอียดนะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวเขาเรียกว่า enskild firma นะคะ เขาจะสนับสนุน ธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ต่อไป อีกส่วนหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการทุกประเภทนะคะ เขาจะยกเลิกสิทธิ์ ในการหักลดหย่อนภาษีสำหรับค่าเลี้ยงรับรองลูกค้านะคะ ปัจจุบันเขาให้สิทธิ์ ถ้าเลี้ยงอาหารกลางวันราคาห้ามเกินเท่านั้นเท่านี้เป็นต้น แต่ต่อไปในอนาคตนะคะ ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย เขาจะยกเลิกสิทธิ์ตรงนี้ทั้งหมดค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป สิ่งที่เขาจะยกเลิกอีกอย่างหนึ่งคือยกเลิกเงินโบนัสที่ส่งเสริมความเท่าเทียมกัน ที่เขาเรียกว่า Jämställdhetsbonus นะคะ เพราะว่า รัฐบาลเขาต้องการให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ลางานเพื่อมาเลี้ยงลูก เวลาเท่าๆกันนะคะ เพราะสมัยก่อน หรือที่เป็นอยู่ปัจจุบันก็คือว่าผู้หญิงลางานมาเลี้ยงลูกมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายเขาทำงาน เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายจะมีรายได้มากกว่าผู้หญิง ซึ่งตรงนี้ถือเป็นความล้มเหลวนะคะ ทางนโยบายที่เขาไม่สามารถส่งเสริม กำหนดนโยบายให้ผู้หญิงและผู้ชายมีรายได้เท่ากัน ไม่สามารถกำหนดนโยบายให้ผู้หญิงและผู้ชายลาออกมาเลี้ยงลูกได้เท่าๆกัน ก่อนหน้านี้เขาก็เลยออกนโยบายนะคะ ให้เงินโบนัส สำหรับครอบครัวที่พ่อและแม่เนี่ยลางานมาเลี้ยงลูกเท่าๆกันนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะยกเลิกไปแล้ว เพราะเขาบอกว่านโยบายตรงนี้ใช้ไม่ได้ผล เพราะคนก็ยังทำเหมือนเดิม คือผู้ชายทำงานต่อผู้หญิงเลี้ยงลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการใช้นโยบายทางด้านภาษี หรือว่าเงินสนับสนุนเนี่ยนะคะ ในการควบคุมพฤติกรรมของคน ถ้าเขาให้มาแล้ว แล้วไม่ได้ผลดัง ที่เขาต้องการ เขาก็ยกเลิกไปนะคะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการขึ้นภาษีเพื่อจะจำกัดการบริโภคนะคะ เขาจะขึ้นภาษีนะคะสำหรับแอลกอฮอล์ เหล้าจะแพงขึ้น ไวน์แพงขึ้น เบียร์แพงขึ้นนะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหล้าอาจจะแพงขึ้นขวดละ2โครน ไวน์แพงขึ้นขวดละ1โครน แล้วเบียร์แพงขึ้นกระป๋องละ25 เออเรนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจในตัวเลขนะคะ เพราะว่ามะกรูดไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตั๋วเข้าชมภาพยนตร์นะคะ เขาจะปรับอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น 25% คืออัตราสูงสุดนะคะ เขาอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย แต่มันก็แปลกนะคะ โอเค ต่อไป ก็ ขอขอบคุณ เว็บไซต์นะคะ tv4play.se นะคะสำหรับคลิปสรุปกฎหมายนะคะ ที่เป็นไอเดียให้มะกรูดได้มาสรุปกฎหมายสั้นๆ ง่ายๆเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ försäkringskassan.se นะคะสำหรับข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินช่วยเหลือเงินสนับสนุนต่างๆ แล้วก็เว็บไซต์ regeringen.se เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลสวีเดนนะคะ ในนั้นก็จะมีข้อ กฎหมายใหม่ๆนะคะ เผยแพร่นะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากผู้ชมทุกคนนะคะ เพราะมีกำลังใจจึงมีแรงทำต่อเรื่อยๆนะคะ บ้าจี้เหมือนกันค่ะ โอเค ต่อไปก็พบกันใหม่นะคะที่ YouTube ก็ได้นะคะ ช่อง YouTube มะกรูด ค้นหาคำว่ามะกรูด แล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวมะกรูดแล้วก็คุณแม่นะคะ หรือพบกันทาง Facebook ก็ได้ค่ะที่ Thai Book เนื่องจากทำคลิปมันใช้เวลานานกว่าการเขียน ก็มะกรูดจะอัปเดตข้อมูลที่ Thai Book บ่อยกว่าที่ YouTube นะคะ โอเคค่ะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็อยากจะฝากกุญแจ2ดอกนะคะสำหรับใครเข้าสู่สังคมสวีเดน คือดอกแรกคือเรื่องภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวันสำหรับคนไทย และกุญแจดอกที่2ก็คือใบขับขี่นะคะ ทั้งสองเล่มนี้มะกรูดทำ ก็ตัวเองก็ได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็หวังว่าผู้อ่านจะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ